เยอะเลยครับก็ มาเรื่อยๆครับ ครับอันนี้คือ ระเบียงคด ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ มองจุดนี้ก็เห็น ปรางสามยอดด้านหน้านะครับแล้วก็เจดีย์องค์ปฐมครับ เนี่ยครับ มีบริเวณหน้าปราสาทหลวงปู่หินครับ มีอุโมงค์เฟื่องฟ้า นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆครับ เนี่ยสวนด้านหน้าครับ แต่เรา ขอไปชมความคืบหน้าด้านหลังนู้นนะครับ หลังปราสาท องค์ใหญ่ครับ น่าจะมีการแกะสลัก ที่กำแพงอยู่นะครับ